มาแล้ว รถพ่วงบ่เคยเข้าเลยนี่พี่น้อง เส้นนี้รถพ่วงบ่เคยเข้าครับ ลอง ระวังตกนั่นเด้อ เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ เลี้ยวเข้าหั้นเด้อ มันมีทางเลี้ยวอยู่ เลี้ยวเข้าหั้น
เออ
เออ
เจ้าก็บอกรถมอเตอร์ไซค์ไถนาครับพี่น้อง มาถามเนี่ย
มันลงตมบ่ได้ครับ มอไซค์ครับ
ครับ ฝากผมมาถาม
สวัสดี FC ทุกท่าน อยู่กับทีมงานเฮาช่องกระบะสวยๆ เด็กวัด เออ จ่งไว้เบรกนะ มาฮอดแล้วครับ เดี๋ยวสิย่ำ ลงย่ำแล้วพี่น้อง ลูกน้องคำโยดว่า ย่ำซอย ลองไปก่อนครับนี่ สิอัพขึ้นไปเรื่อยๆ เฮ็ดหาเบิ่งก่อนพี่น้อง เฮายังมือใหม่อยู่ บ่ทันได้มือเก่าปานใด เบอร์ ย่ำล้ม ล้มมันลงซื่อพี่น้อง เดี๋ยวสิมาย่ำอีก ประมาณจักสองรอบแหละ เบิ่งว่าสิเลี้ยวถืกบ่ เลี้ยวถืกครับ ว่าหั้นมันเข้าฮ่องบ่เป็น เอ้า เลยฮ่องอีกแล้ว ล้อเหล็กมัน เล็บมันน้อยโพด มันเลยบ่มีแฮงนี่ปานใด ส่วนมากมันสิฟรีถิ่มครับ ล้มเฟียงลงให้มันเน่าพี่น้อง ปีนี้ ปีหน้านี่ละ เฮาสิได้เฮ็ดลองทดสอบสองไฮ่นี่ละพี่น้อง ต้องอัพสเต็ปขึ้นไปอีกครับนี่ วินหลังต้องเอาไปกึ่งใส่วินหน้าใหญ่กว่านี้ มันจั่งสิแล่นเกียร์สองได้ครับ นี่มันแล่นเกียร์สองบ่ได้ครับ หนัก ไป
รถขับว่าไป ไปเนี่ยเหรอ
เฮ้ย อันตราย
เย็ด ขับสองคนวะเด้อ
แม่งหนักนะ
ยำเหลียวเป็นทีครับ ไปเลย เว้ย ปวดดีว่ะ วันต่อพวก สิตกรถเหรอ หมามาหยังวะ ฮะ ออนสี สีไหน คนมาหยัง คนมาหยัง คนไปได้บ่ โอ้ ฮะ ทางพุ้น เลี้ยวทางพุ้นเด้ ถ่ายคลิปไปก่อน เดี๋ยวมันสิมีช่วงรถติดลมอยู่แถวอะ ฮะ ไปเลยบ่ครับ โอ้โห <laughs> ติดแล้ว ติดแล้ว ติดแล้ว
มันต้องมีแนวอันนั้นเหรอ ยกตัวนี้ขึ้นมา ยกตัวนี้ขึ้นมาให้มันเพียง แล้วก็เอาอันนั้น
เอาเนี่ย
เฮ็ดแนว เฮ็ดกระดานที่เอาแหม
อ๋อ กระดานอันนี้นะ เดี๋ยวจ่งไว้จากข้างหลังให้มันยำ
ต้องเฮ็ดเหมือนกัน
หวานเฟ้อเฟ้อ
มาครับพี่น้อง
พักเที่ยงครับ พักเที่ยงครับ รถไถก็อยู่พุ้นครับ พุ้น มันทะเลบาง เฮาก็ย่ำไปได้แน่แล้ว กำลังหุงข้าว หุงข้าวพี่น้อง เอาง่ายๆ ครับ
กินบ่แบ่งกู
จิ้มเว้ย
คนอีสานบ่มีหยังยากเรื่องเฮ็ดกับข้าวครับ
เว้ยเว้ย ใส่ข้าวปุ้น
<laughs> โอ้ ขี้ฝุ่นลงพี่น้องเอ้ย
ตักออกแม่เจ้า
จั่งตักออก เออ
เอาปลามาชิมด้วย
ว่าสิถ่าบักโอ๊ตเหรอพี่น้อง มันบ่ทันมาอยู่
มันแม่นเบ็ด อันปลากินเบ็ด อันดึงลงสางแล้ว อู้ เบิ่งส่ง
ปลาทับคอตายแล้ว
มันผู้ใหญ่บ้านจับมันไป
บ่แม่นอัน
เรียกค่าไถ่เหรอ
ทับคอตาย
ไปลอย
เบ็ดออกไปสาง
มันไปลอยตกเบ็ดอันสาเขา
แซ่บครับพี่น้อง แซ่บ
อันนี้ก็พักเที่ยงครับ รถกำเลี้ยวดูหลายจนว่ามือแตกพี่น้อง ลูกน้องคำหยด เดี๋ยวพาไปเบิ่ง นี่ครับ พันลุมอุ้มเรียบร้อย โอ้ ไฮ่นี่คือละเอียดดีแต่ว่า เออ คือครับ เดี๋ยว คันเพิ่นเกี่ยวอีกก็สิมายำอีกครับนี่ เอาทีละสเต็ปไป พี่น้อง โอ้ บ่หมุนเลยเว้ย
ไปบ่เอ็มเด้
เอาพี่น้อง
ฮัลโหล
คันข้าวสุกก็สิต้มไก่ต่อ ต้มวิญญาณมัน
ล้างไม่เลย
ฮะ
ล้างไม่เลย
ล้างมันเขาสอยไปแล้ว
เหลือแต่โครงวะ
เออ เหลือแต่โครง
มีคนรับเงินมัน
รับบ่โดนเลย
รับคนจักบาท
ตอนนี้ก็พันลุมอุ้มคือเก่าครับ
ร่วมกันว่า
แบ่งกัน
เออ เรามาแบ่ง เออ เด่นก็ได้กับแบ่งไป
นี่บอกมันขับพันนี่มันมานอนเล่นอยู่นี่ พี่น้อง
บอกก่อนนี่เล่น 5,000
โอ้
มันก็ได้ 10,000
แม่
มันเจ้าเนี่ย
เฮากำลังต้มไก่เด้อพี่น้องเด้อ
เล่น 100
มา มา มา
ตัวที่คนได้ตีได้แสนนี่แหม
คนได้แสนก็
กำลังเดือดครับ
ของได้ไหม คือแบบเฮารวมเงินกันเป็นเหรียญนี่สิแหม
เน้นน้ำ เน้นน้ำ บ่เน้นไก่
รวมพอแสน
สดอย่างเดียว
พอถึงแสน
เออ รวมกันมันได้หมื่น
50,000
เออ
ให้มันได้ 50,000
อิหยังกันวะ
ฝั่งเฮา 50,000 ฝั่งเขา 50,000 มารวมกันเป็น 100,000
เออ บัดผู้ใดออกหลายกว่าหมู่บัด
แต่เจ้าของไก่ต้องออกไป
ผู้ใด
ไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์เจ้าของไก่
ออกจักบาท
ไก่ซื้อพูดตะวันเหรอฮะ
ออกจักบาท
ไอ้หมื่นหนึ่ง หลายพันก็ชนะมาอันชี้ก็อันนิดนิดหน่อย ก็ตีเงินแสนนะ
อ๋อ ใกล้จะได้กินแล้วพี่น้อง
โอ้กูอด
อ๋อ
ตอนนี้กำลังสิทำการ
เจี๊ยครับเจี๊ย
เจี๊ยครับ
ก่อนแม่คิดกันก็เมีย
เจี๊ยเจี๊ย
ลอยแล้วตอนนี้มึง
บางหนึ่งมันไง
เออห้านี่
เป็นยังตีกล้องแต่เลยศูนย์อยู่นี่
ศูนย์เจอ
เอาข้าวเหนียวมา
วิญญาณไก่ครับ
เอาข้าวเหนียวมา
บ่เน้นเนี่ยหนังเน้นน้ำอย่างเดียว โอ้มันสิท่วมแล้วเด้ ล้นแล้วล้นแล้วล้นจนท่วมแล้ว
สาน้ำซอยกัน
โอ้
เอาสอนมาแม่อ่านนั่นปิดเนี่ยนะ
เขาปุ้นหยุมเดียวแต่ว่าน้ำนี่
เนี่ยมาเห็นตอน
<laughs> โอ้
เจ๊โยเจ๊น้ำปลาแดกลงไปหลายเลย
สุดยอด
น้ำปลาแดกน้ำบักอันนี้เต้ลงไปเลย
เอามาสอนมา
เต้ลงไปทุกอย่างเลย
เอามานี่เอามาตั้งพี่ตั้ง
ไปเลยเออ
เอามาตั้งกลางๆ
เอาพี่น้องเดี๋ยวกินเขากันจึงยำตัว
บอกเบิด
บัวมันสิล้นเดี๋ยวโซดออกก่อน
บอก
ข้าวทุกจานเอ้ยบ่แม่น
ตอนนี้ก็ได้เวลา เอารถขึ้นแล้วครับ แล้ว เอาเป็นตา เหยียบแตกวะ มันบ่หมุน ตัวนั้นมันบ่หมุนเลยบ่ขึ้น
หมุนหมุนหมุน หมุนมันอ่ะ
ขนาดนักๆเนาะเอา <laughs>
ไอ้ของฮักเจ้า
ไม่มันสิหลุดอันนั้น ไม่
เอ็ด
เอาออกเอาออกยศ
ของฮักเจ้า มันขึ้นมาเข้าใจปะ เฮ้ย
มันหนักตัวนั้นได้ยิน
ใหญ่ถึงมือไข่วะ มันเดียว
อ๋อ
โอ้ย
ขนาดมันยังหนักเนาะมันยังเอาบ่อยู่เนาะ
ฮะ
ขนาดน้ำหนักมันหลายมันยังเอาบ่อยู่เนาะ
เอาไปเอาขึ้นมา ไปกินนี่ไหมเนี่ย
เอาต้องเรียกออกนะ
ฮะ
ต้องเรียกเรา
เอาให้
เอาแค่แล้ว
เอาขึ้นมาโลด
ลงไปยางในน้ำแหม บ่ต้องนั่งแหมยางอยู่ข้างหลัง
ยางอยู่ข้างหลังไหม
อีดำออก
ยางอยู่ข้างหลัง ยางเอา ยางอยู่ข้างหลังคุณไหม ขึ้นสวนเลย
อยู่น้ำว่ามันอยู่น้ำ
เฮ้ยอยู่แล้ว
โย่โย่
ขึ้นสวนเลยขึ้นสวนเลย
เอามันคือว่าหยางอยู่ข้างหลังมันเหยียบตีนมันเนี่ยมัน
มันอยากกินเจ้าไอ้
โอ้ ไปบอกไกลๆกันน่ะโยนไปบอกไกลๆก็ไม่สาวกันน่ะ โย่โย่โย่ เออ แค่นี้ล่ะ
ที่อยากหัวเขาแตกเลยพี่เนี่ย
เกือบผู้ใด
ไป
ไปเอาไปไปถอดดูหุ่น เฮ้ยตำ มันตำ
มาตาม ไปเดียวกันเนี่ย อยากจะไม่ได้เบา
เฮ้ย นี่ มา ถอดออก
ครับเอารถไถขึ้น สลี เรื่องครับน้อง ยังไงครับ
อยากขึ้นเป็นไหม
เป็นจังไดครับผม
เดี๋ยวจะเอาลง
เบื้องบักนี้ครับแถวสวกนี่
เอาอัน ขาสูดเบื้องหน้าเลย
โอ้โอ้โถโถ
ขาตั้งสูดเบื้องหน้าเลย
เอาดิเนี่ยฮะ
เอาไหมเอาไหม